พระผงสุพรรณนี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะเป็นพระเนื้อดินผสมว่านเกสรนะ ผสมว่านเกสรนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะนี่ นะครับ แต่เขาเรียกว่าพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณเนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่ เขาเรียกว่ามีทั้งหมดอยู่3พิมพ์นะครับ มีอยู่3พิมพ์นะครับเรียงตาม ใบหน้านะครับ พิมพ์แรกนะเขาจะเรียกว่าเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ พิมพ์ที่2ก็จะเป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับแล้วก็ พิมพ์ที่3เนี่ยจะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับด้วยเอกลักษณ์นะครับของพระพิมพ์หน้าหนุ่มเนี่ยนะครับ เนื้อดูตรงนี้เลยนะฮะดูตรงใบหน้าเลยนะ ดูตรงใบหน้าที่มีลักษณะไม่เคร่งขรึมนะครับดูอ่อนโยนนะครับ จะดูอ่อนโยนเห็นไหมเนี่ย นะครับ ใบหน้าเขาจะดูอ่อนโยนนะครับ ซึ่งต่างจากพิมพ์หน้าแก่หน้ากลางเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบ เป็นเหลี่ยม ดูแบบ ดูดุอ่ะนะดูดุดูแบบเคร่งขรึมอ่ะนะครับดูดุดุนะครับ หน้าหนุ่มนี่เขาจะมีลักษณะแบบว่าอ่อนโยนหน่อยนะครับดูแบบดูอ่อนโยนนะครับ นะครับ ในการพิจารณาพิมพ์ของพระผงสุพรรณทั้ง3หน้านะครับก็คือพิจารณาใบหน้านั่นเองนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนี้สังเกตนะครับพระเนตรนะครับหรือดวงตานะครับเห็นไหมครับเขาจะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ พระเนตรอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ตานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตาทั้งสองข้างนะครับ ส่วนตาด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมี นะครับ ปลายเขาจะมีลักษณะยกขึ้นมาหน่อยนะครับยกขึ้นมา นะครับ นะครับด้านซ้ายนะเขาจะยกขึ้นมาหน่อย แต่ตานะครับของพระผงสุพรรณเนี่ยเขาจะ เป็นดวงตาชัดเจนนะครับเป็นดวงตาชัดเจน นะครับเป็นดวงตาชัดเจนเลยนะครับ นะครับ องค์นี้มีปากด้วยนะครับ ถ้าเห็นชัดๆเนี่ยจะติดจมูกปากนะครับเนี่ย องค์นี้มีนะครับหน้ามีตาชัดเจนนะครับ มีปากจะมีลักษณะหนานะครับ จะมีลักษณะหนานะครับ นี่นะครับจะมีลักษณะหนานะ นี่เห็นไหมครับมีลักษณะหนา นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เรามาดูพระเกศกันหน่อยนะครับ นี่ เกศของ พระผงสุพรรณนะครับเนี่ย นะครับปลายเกศ ครับ จุดต่อมานะครับ พระกันนะครับหรือว่าใบหูนะครับ ใบหูติดทั้งสองข้างนะ ใบหูจะติดทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ ใบหูจะติดทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เป็นหูด้านซ้ายขององค์พระนะครับเห็นไหม เขาจะเชื่อมต่อออกมาตั้งแต่ พระเศียรนะครับนี่ ออกมาจากเศียรเลยนะครับเนี่ย ทิ้งลงมาเห็นไหมครับ ส่วนพระ กันนะครับด้านขวานะครับเห็นไหมเนี่ย เขาจะเชื่อมต่อออกมาจากเกศเลยนะเกาะออกมาจากพระเศียรเลยนะครับ ยาวลงมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเนี่ยเห็นไหม ยาวลงมา ยาวลงมาจนถึงไหล่เลยนะครับ จนถึงไหล่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวดูกล้องกันนิดหนึ่งเนี่ย นะครับ หูลักษณะใบหูนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ หูของพระผงสุพรรณนะครับเนี่ย แคปไปเลยนะครับ แคปไปได้แคปไปเลยนะครับเนี่ยนะครับ ส่วน นี่เห็นไหมฮะ หูนะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับ เขาจะเป็นสันขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เป็นสันขึ้นมาเลย เห็นไหมเนี่ย โหไม่มีใครเอามาให้ดูแบบนี้เลยนะบอกเลย นะครับ หูเป็นสันลงมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ลงมาจะหลดบนบ่าเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ นะครับใครมีแบบนี้ส่งมาให้ผมเลยนะผมรับเช่านะ ครับสวยๆผมรับเช่าหลักล้านนะครับ ผมสวยๆผมรับเช่าหลักล้านนะครับเพื่อนๆ ส่งรูปมาเลยนะพระผงสุพรรณ นะครับ เพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์นะเนี่ยนะครับจดจำพิมพ์นะครับพระผงสุพรรณเนี่ยเอาตรงๆไม่ยากนะ เพื่อนๆไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่ผมให้ดูแบบหน้าตรงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์ทรงของพระนะครับ พิมพ์ทรงของพระนะครับเห็นไหม นี่เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะ ครับ จดจำพิมพ์ทรงนะครับเห็นไหมหน้าอกเนี่ยนะครับ พระอุละหรือว่าหน้าอกเนี่ยมีลักษณะอูม นะครับอูมนูนนะครับคล้ายๆกับหัวช้างนะ เนี่ยใครเห็นเหมือนคล้ายๆกับหัวช้างบ้างเอ่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยคล้ายๆหัวช้างนะ ครับตรงนี้เป็นงวงลงมาเห็นไหม งวงลงมา จุดนี้สำคัญนะครับ พระผงสุพรรณทั้งสามพิมพ์นะครับไม่ว่าหน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่ม นะครับหน้าอกเขาจะมีลักษณะใหญ่เหมือนหัวช้างนะครับ เพื่อนๆพยายามจำข้อนี้ให้ชัด ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ว่าหน้าอกของพระผงสุพรรณเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนหัวช้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะ ผมบิดไปมุมไหนเนี่ย พระเขาแบบ เขามีมิติเขามีเสน่ห์เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเหมือนหัวช้างไหมเพื่อน เหมือนหัวช้างไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูดิ นะครับ ไม่ใช่อกแบนเรียบนะไม่ใช่ว่าแบบอกแบนเรียบ แบบนั้นก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ แบบนั้นก็ไม่ใช่นะครับบอกเลย เห็นไหมเนี่ย หัวช้างเลยเห็นไหมครับ พอเอียงข้างเนี่ยเห็นไหมครับ อกเนี่ยสูง จะอยู่จุดที่สูงมากเลยนะครับนูนเลยนะครับ นูนชัดเป็นสันชัดเจนนะครับเห็นไหมเป็นหัวช้างลงมาเลยงวงเห็นไหม เรามาลงกล้องหน่อยนะครับ แคปเลยนะครับ รูปนี้ชัดมากแคปไปเลยครับ ใครแคปได้แคปเลยครับ ครับเห็นไหม นี่ลักษณะเป็นอกเป็นหัวช้างเลยอ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยปีกของอกเห็นไหมครับ เป็นสันชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเป็นปีกเป็นสันชัดเจนเลย เป็นสันชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม ทั้งสองข้างเลยครับนะครับ เป็นสันชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเป็นสันชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมอกหัวช้าง จำให้ดีนะครับจำให้ดีๆเลยนะครับ พระผงสุพรรณทั้งสามหน้าอกจะเป็นหัวช้างนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ จุดต่อไปนะครับสำคัญนะครับ ผิดเพี้ยนจากนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าพระมีแม่พิมพ์นะ พระมีแม่พิมพ์นะครับ พระ นะครับ วงแขนนะครับเห็นไหม แขนซ้ายนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นวงแขนลงมาลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ แขนบนกับแขนล่างไม่ได้ใหญ่หรือเล็กไปกว่ากันนะครับ พยายามดูให้ดีๆนะครับ เห็นไหม เนี่ย อาจจะเป็น วงลงมาเลยนะครับเป็นวงแขนลงมาเลยเห็นไหมครับ นี่ลักษณะมือนะครับ นี่ลักษณะของมือ นะครับมือด้านซ้ายนะครับ วางอยู่ตรงกลางนะครับ center เลยนะครับอยู่ตรงหน้าตักนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ลำแขนเขาจะ เป็นธรรมชาตินะครับลำแขนเป็นธรรมชาติ เสมอกันนะครับ ไม่ได้แลบ ไม่ได้เล็ก ไปกว่านี้นะครับไม่ได้เล็กไปกว่านี้นะครับเห็นไหม นี่ แขนขวานะครับเห็นไหม เพื่อนๆแขนขวานะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเป็นลำตั้งแต่ไหล่ลงมาเห็นไหมครับเป็นลำลงมา แล้วก็พอจากข้อศอกนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเฉียงลงมานิดนึงนะครับ ไม่ได้ทิ้งดิ่งลงมาตรงๆเห็นไหมครับ ไม่ได้ทิ้งดิ่งลงมาตรงๆนะ ไม่ได้เป็นเส้น เล็กๆลงมาตรงๆนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเขาจะหัก ตรงศอกนิดนึงนะครับแบะออกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นมือนะครับวางอยู่บนหัวเข่า เห็นไหมครับตรงนี้เป็นข้อมือเห็นไหมครับข้อมือเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เป็นสันชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นร่องเป็นสันชัดเจน นะครับเป็นร่องเป็นสันชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ลำแขนที่ฉีกออกมาเห็นไหมครับ เป็นมือเห็นไหม หน้าตักนะครับตรงนี้ เป็นแข้งด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวเข่าเข่าซ้ายนะครับ หัวเข่าด้านซ้าย นะครับข้างล่างนี่ก็เป็นแข้งซ้ายนะครับ แข้งซ้ายขององค์พระนะครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเป็นไง นี่นะครับ นี่นะครับพื้นผิวนะครับ ธรรมชาตินะครับของพระผงสุพรรณนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะ นี่ตามร่อง ซอกแขนนะครับเห็นไหมครับตามร่องซอกแขนนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ได้ลึกไปกว่านี้นะครับจะไม่ลึกไปกว่านี้นะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ คราบของ คราบกรุคราบไขคราบธรรมชาตินะครับเห็นดำๆเนี้ยพวกนี้เป็นลาลักนะครับเพื่อนๆ พวกนี้เป็นลาลักนะครับเห็นไหม เนี่ย พวกนี้เป็นลาลักนะครับ ด้วยลักษณะของ พระผงสุพรรณเนี่ยนะครับเป็นพระที่นะครับเป็นพระที่เรียกว่า เป็นพระลงกรุ ก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นพระที่ลงกรุที่อยู่พื้นที่สูงนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจึงไม่ได้ถูกน้ำนะครับ ไม่ได้ถูกน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งคราบกรุเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับคราบกรุคราบไขเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นคราบพวก ลาลักนะครับพวกลาลักพวก คราบไขเหลืองๆนะครับเห็นไหมเนี่ย คราบไขเหลืองๆนะครับ วันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่อยู่ในที่เกิดขึ้นจากในกรุนะครับ นะครับ เห็นไหมเนี่ยพวกเราเนี่ยคือเป็นธรรมชาตินะครับของ พระกรุ ผงสุพรรณนะครับนี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นรอยย่นนะครับรอยย่นขององค์พระนะครับซึ่งเป็นรอยย่นที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับด้านหลัง นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยของพระผงสุพรรณนั่นก็คือรอยนิ้วมือนะครับเห็นไหม ที่ปรากฏอยู่บนด้านหลังนะครับ พระผงสุพรรณเป็นพระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินผสมว่าน เกสรนะครับผสมว่านผสมเกสรนะ นี่นะครับ เป็นพระที่ลงกรุนะครับเป็นพระที่ลงกรุ นะครับบรรจุอยู่ในพระปรางองค์ประธานนะครับของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะ นี่นะครับนี่คือรอยย่นธรรมชาติของพระผงสุพรรณเลยนะครับเป็นธรรมชาติของพระกรุนี้นะครับพระกรุ นะครับวงแขนนะครับ เราดูแขนด้านขวานะครับเห็นไหมครับนี่ เป็น สันชัดเจนนะครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่าเป็นพระที่สมมาตรนะครับสมส่วนนะครับ แขนอกนะครับสมส่วนไปหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพระที่สมส่วนไปหมดเลยนะครับ นะครับมือเห็นไหมเนี่ยสมส่วนไปหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ แลบๆหรือว่าเป็นเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขาจะเป็นสัน เป็นลำแขนชัดเจนนะครับ นะครับ เห็นไหมเนี่ย มิติ นะครับของร่องอกนะครับข้างอกนะครับ นะครับ อกเหมือนหัวช้างเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพระผงสุพรรณนะครับนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีพระ ผงสุพรรณผมยินดีรับเช่า นะครับสวยๆผมรับเช่าหลักล้านนะครับ สวยๆผมรับเช่าหลักล้านนะ เพื่อนๆถ่ายรูปผมมาได้เลยนะครับผมรับเช่าทุกสภาพนะครับ ก็ ใครที่มีพระ เบญจภาคีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จรอดพระผงสุพรรณพระ กำแพงซุ้มกอนะครับหรือว่าพระนางพญาก็ถ่ายรูปส่งมาได้นะครับที่ Line @MC99999 นะครับ กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ